สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องเพลงซ่ามาแซบอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเกม เกม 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 คราฟแมน <laughs> ใช่แล้ว พอดีวันเสาร์อาทิตย์ เราไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าไปนอนบ้านยายใช่ไหมคุณแม่ เสาร์อาทิตย์เราไม่ค่อยได้ลงคลิปนะทุกคน อันนี้เป็นแมปกระโดดนะ เราลบไปเลย เอาอะไรดีดีมากก็ได้เนาะ จะตั้งชื่อเองอ่ะ อันนี้ก็ survivor เหมือนกันนะ ไม่ใช่ไก่ไก่ไก่นะ ไม่ใช่เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นแบบเนี้ย เราเอาหินมากั้น ไม่ให้ เอ็น พี ซี นี่ อันนี้คือบล็อก นี่ โดดขึ้นไปแบบตรงนี้ก็ได้ อึ๊บ อ้าว เฉียบเฉียบ เนี่ย เรากลัว เอ็น พี ซี มัน เว้ยเดี๋ยวเรากลัวแป๊บนึงนะทุกคน อู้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 เราไม่ได้กด เราไม่ได้กด เราไม่ได้กด เรากลัว เอ็น พี ซี มันแบบไปขโมยข้าวเราตรงนั้นนะเราก็เลยเอาหินมาลอบ อันนี้ก็เหมือนกัน แครอท บีทรูท แตงโม แล้วก็ข้าว เอามาจากเมล็ดซีดนะคะ นี่ด้วยแล้วกล่องตามกล่องอะแต่ละอันก็จะมี bone meal ไปฆ่า skeleton มา จริงๆมันไม่ ตอนแรกๆมันมีแค่สองอันเองนะ สองอันเอาทำได้แค่อันเดียวบางอันก็ใช้สามอันสี่อันนะนี่คือบ้านของเรา อันนี้คือกล่องที่เราไปหา diamond มา นี่ กล่องนี้คือฟูจริงๆนะ ทุกคนดูที่กล่องนี้ฟูมาก ส่วนกล่องนี้ก็ยังหา อุ้ย กล่องนี้ยังไม่ค่อยฟูเท่าไหร่เลย เนี่ย หัวฟักทองทุกคน อันนี้เราใส่หมวกธรรมดาใช่ไหมนี่หมวกธรรมดาเนาะ เปลี่ยนใส่หัวฟักทองก็ได้นะ แล้วนี่ใส่หมวกก็จะเป็นประมาณนี้ ถอดหมวกก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เหมือนกันได้แหละ ใส่หัวฟักทอง ก็จะเป็นแบบนี้เหมาะสำหรับเวลาไปสู้กับ Enderman ใน ดี เอ็น ที่ Ender Dragon นะ แต่เราต้องชอบใส่หมวกมากกว่า เพราะว่ามันรู้สึกสว่างดี แต่ตอนนี้โฆษณาทุกคน โฆษณา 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 กดคำบนโอเค แล้วเราก็เก็บหมวกฟักทอง อาหารฟูมาก แต่ตอนนี้มัน วันนี้เราจะมาอะไรรู้ไหมทุกคน เราจะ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 ไปออกประจนภัยผจญภัยในโลกใหญ่กว้างลองโดดตรงนี้มันจะเจ็บไหม โอ้ยหนึ่งดวงเลยเหรอ เนี่ยดูสิจริงๆข้าวนี้มันโตแล้วนะพอเราใช้ bone meal เนี่ยเหลือห้าสิบเจ็ดเราใช้ bone meal แต่ชาวบ้านนะมันมาเนี่ยแล้วมันปลูกปนมาก แครอทบีทรูทอะไรปลูกปนกันมากเลยตรงนี้เนี่ย แล้วน้ำนี่เราก็ไปหาได้จาก บึงแถวๆใกล้บ้านนะ โอเคทุกคนนี่น้ำหาจากตรงนี้ เป็นบ่อน้ำ infinity ได้เลย น้ำลึกมากทุกคนดูดิ อุ้ยลึกอุ้ย iron golem มาอยู่ทำไมใต้นี้แต่ตอนนี้ พอดี iron golem อ่ะตีละดิอุ้ย กลัวมันตีอุ้ยซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ iron golem สู้เขาลูกอ้าวเก่งมากครับขอตีหมูได้ไหม ปึ๊บอ่าอุ้ยได้เนื้อ หมูด้วย อะไรนะ ผี โอ้โหตรงนี้มืดมากนั่นไง spider แมงมุม เราขอขโมยท็อตหน่อยได้ไหมอันนี้คือฟาร์มแกะของเรานะ แล้ว creeper มาระเบิดตรงนี้ แล้วเรารั้วมันก็หายเราหารั้วไม่เจอเราเจอแต่ดินเราก็เลยเอาดินมากลบ ดินมากลบ ขอ torch หน่อย เพื่อทำให้ สว่างเพราะว่าฟาร์มแกะเราไม่ได้ใช้แล้วไงแกะมันไม่มาอยู่แล้วเพราะว่า creeper ระเบิดแกะมันก็ตายไปหลายตัวเลยค่ะ แกะตายก็ต้องหลายตัว creeper ใจร้ายที่สุดในโลก แต่ทุกคนเราได้ torch แล้วเราก็จะปัก ปัก torch นะเอาปักตรงนี้ไม่ได้โอเค torch ปัก torch อุ้ยอันนี้ปักแล้วใช่ไหมตรงไหนมืดเราจะปัก torch นะทุกคน อ่าปัก torch ปัก torch อ่าตรงนี้มืดโอเค ตรงนี้ให้มันแบบสว่างสว่างหน่อยนะเอาแล้วใครมากระโดดแบบกระโดดย่ำ ซอมบี้แน่เลย ไอ้ซอมบี้น่าเกลียดน่ากลัว เอ้ยตอนนี้ เฮ้อทุกคนดูนี่สิ โฆษณา โอเควันนี้เราจะมาจบด้วยการปลูกผัก สวนครัวนะคะ จบด้วยการปลูกผักสวนครัว โอเค แป๊บนึงนะ bye bye จุ๊บจุ๊บปลูกแล้วนะ bye bye จุ๊บจุ๊บ เอ้ยอย่าเพิ่งเราไปนอนก่อนดีกว่า เรามาปิดท้ายกันนอนนะโอเค bye bye จุ๊บจุ๊บจุ๊บ